นามสกุล
จันทรโชติ
จันทรโชติอยู่หมู่ มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
เบอร์นี่เหรอคะ
อ๋อครับบอกผมหน่อยไม่เป็นไรผมของมหาลัยเกษตรไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะได้โทรมาติดต่อ ที่เบอร์จำได้ปะ
ก็มีเบอร์
ถ้าเอาที่จำได้ครับ
เมมไว้ในเครื่อง
อ๋อแต่
เบอร์ตัวเองก็ยังจำไม่ค่อยได้
อ๋อไม่เป็นไรแต่มีของอาจารย์ขจิตบอกของมีของสจ แต่ถ้ามีเนี่ยจะดี
โอ้โห แล้วที่กับเครื่องเขาก็ดูให้
ก็หาเบอร์นายกมะเกลืออยู่นะครับ แล้วแกไปไม่ได้ตั้งแต่นี้แล้วเนาะ
เราต้องหยุดตรงนี้ผมไม่ไหวแล้ว
085
085
198
198
8541
8541พี่คณิษฐานะครับครับครับแล้วถ้าเกิดเดี๋ยวถ้าเกิดมีเบอร์โทรศัพท์แปลกๆมาพี่รับหน่อยนะเผื่อเขาจะถามเรื่องปัญหาหรืออะไรเงี้ยพี่ไปเข้าห้องน้ำมาเถอะมันไกลพายเรือก็จะถึง
ไม่ค่ะยายคนแก่ที่
อ๋อยาย
ไอ้ลำพังเรา
ลุงนู้นก็นั่งผ่าน